รักประหยัดพลังงาน ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงพลังงานค่ะ ดิฉันนางสาวรวิยาวงศ์อัยรา รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะสำหรับงานนี้ได้จัดขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักรู้เข้าใจ และมีส่วนร่วมในการลดใช้พลังงานของประเทศลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่พิธีเปิดนิทรรศการ รู้รักประหยัดพลังงาน ดิฉันขอเรียนเชิญ นายฉัตรชัยคุณโลหิต ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงาน
ครับท่านผู้บริหารกระทรวงพลังงานนะครับข้าราชการเจ้าหน้าที่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิดนิทรรศการรู้รักประหยัดพลังงานในวันนี้นะครับซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริม สังคมและประชาชนให้มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักในการมีส่วนร่วมในการลดใช้พลังงาน
90% happy 90% happy กับค่าใช้จ่ายเนอะไหมครับ กับค่าใช้จ่ายเดี๋ยวต้องย้อนกลับมาถึงเรื่องความพร้อมก่อนนะครับนะพร้อมไม่พร้อมต้องตัดสินเอาเอง เพราะนั้นแน่นอนครับโลกทั้งโลกวันนี้ประกาศหมดแล้ว ยุโรปประกาศชัดเจนปี 70 บ้างปี 72 บ้างนึกออกไหมครับ จะเลิกผลิตแล้วรถที่เป็น internal combustion รถยนต์เหล่านี้ตัวตัดสินมันไม่ได้อยู่ที่มอเตอร์ ไม่ได้อยู่ที่ operating system ความฉลาดทั้งหมดนะฮะมอเตอร์มันพัฒนาไม่มากกว่านี้ตั้งแต่ฟาราเดย์ทำมานึกออกไหมครับนะ ตัวที่ตัดสินมันคือแบตเตอรี่ครับพี่น้อง